안녕하세요 ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการ K-pop Area ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คันเดอร์โดมมีวงมาจากเกาหลีอีกแล้ว ตึกชมพูอีกแล้ว ก็คือ WayV แต่รอบนี้นะคะมาหากัน ห้า คนค่ะขาดวินวินและลูคัสนะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังมีความสนุกเหมือนเดิมอย่างแน่นอน รอบนี้นะคะมาจะมีเซียวจิ้นค่ะ พี่เตน แล้วก็มีเฮนเดอรี่ พี่คุณ แล้วก็ยางยาง อี พี นี้จะมีอะไรปันๆอีกแล้ว แล้วก็อะไรวะ จริง ๆ ลืมแนะนำตัวนะเนี่ยชอนุ่นดีเจจอร์ดเหมือนเดิมค่ะดีเจจอร์ดน้องจอร์ดพี่จอร์ดแล้วก็น้องจอร์ดแฟนเซลจินค่ะ อันนี้ต้องจำเอาไว้เลย ไปดูกันว่าไหน อี พี มีอะไร
将过去都掩埋，收藏我的期待，转身带走。 No more。时间风干了伤害，启程的现在，放开执着 Let go。想的是头 fading，所有扑朔迷离，情节不安的迷幻在倾向。遗憾 Leave me alone，摆脱沉重枷锁。
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหม
แพรค่ะ
จิบค่ะ
วันนี้ได้บัตรกันหรือเปล่า
ได้ค่ะ
อุ้ยอุ้ยเป็นไงบ้างคะได้บัตรได้โซนอะไรเอ่ย
ได้โซน A ค่ะ
อุ้ยได้บัตรแบบรู้สึกยังไงไหม
ก็เสียใจแต่ว่าไม่เป็นไรคิดว่าปีนี้น้องน่าจะมีอีกเยอะ
ใช่มาอีกยังไงก็มาอีกถ้ามี
เออเดี๋ยวต้องมีคอนเสิร์ตแน่นอน
แล้วนี่เป็นเมนใครกันบ้างคะแต่งอลิสอย่างนี้แน่นอนว่า
แน่นอนแน่นอนว่า
น้องเต้น
น้องเต้นแน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่าคุณพี่เมนใครเหมือนกันเอ่ย
น้องเต้นค่ะ
อุ้ยเขามีวงเหมียวเต้นด้ว
เฮ้ยเอามาโชว์บ้างได้ไหม
ย โอ้ยโอ้ยไหนไหนไหนอุ้ยน่ารักมากเลย
ไม่ได้เข้าคอนแต่ว่า
นี่แล้วก็มีน้องต้นหอม อันนี้ถ้านึกถึง WayV นี่นึกถึงอะไรกันบ้างคะ
มาตลก
โอ้
จริงเนาะศูนย์รวมชวนชื่น
ใช่ เขาตลกแบบธรรมชาติ
ใช่ค่ะเป็นวงที่แบบว่า national มากอะ
我们全部在一起的时候，如果连经纪人都有的时候，是用韩语在交流。对。但是呢，如果只有我们七个人的时候，是用中中文在交流。嗯。但是呢，只有 Lucas 跟 Hendery 的，还有肖俊的时候是用粤语在交流。对。然后只有我跟 Ten 的时候是用英语在交流。嗯。我跟 Ten 的时候是用韩语交流。对。
ชอบตอนที่เขาทะเลาะกันแล้วเขาคุยกันไม่เป็นภาษาภาษาเขารู้เรื่องนะ
เออภาษาเลยเออ
เขารู้เรื่อง
ชอบมากอ่ะมีอะไรอยากฝากถึง WayV หน่อยไหม
ก็อยากจะบอกว่าจะคอย support อยู่ตลอดเลยนะคะ
เหมือนกันค่ะจะคอย support น้องๆตลอดแบบว่าขอให้ต่อไปเนี้ยเป็นปีที่รุ่งเรืองของน้องแบบขอให้เด็กๆทุกคนมีงานเยอะๆแล้ว
จริงค่ะ ขอลอง เอส เอ็ม นะ เอส เอ็ม หยุดหยุดทำร้าย
หยุดได้แล้ว
WayV ได้แล้วนะ
เจริญ
คือขอบคุณนะคะคุณพี่หวังว่าเราจะได้เจอกันสักคนหนึ่งนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยได้ไหม
ค่ะชื่อเอเชียค่ะ กุลค่ะ น้ำค้างค่ะ ชื่ออายค่ะ
วันนี้ได้บัตรกันหรือเปล่า
ได้
อุ้ยเป็นโซนไหน
กลุ่ม เอส อาร์ ค่ะได้ไฮบายด้วย
อุ้ย โชคดีมากใส่เสื้อฮาวายเมนใครคะ
เต้นค่ะ
อุ้ยน้องแมน
เป็นน้องเต้นแต่ว่า F เสื้อสีเหลืองไม่ทัน
ใช่บอกเลยว่าหาซื้อยากมากเพราะนี่ไปตาม F ไม่ทันสักตัว
ชุดไม่ทันเหมือนกันค่ะ
ใช่ นี่ก็ได้มาแค่หน้าความชุดไม่ทันเหมือนกัน คือถ้าลงคือถ้าได้ลงหลุมก็ขอสักนิดนึงที่พี่เต๋อจะเห็นแล้วแบบ พี่เรา พี่เลยนี่หรือว่าพี่เต๋อพี่เต๋อแบบจะมองจากตรงนั้นมาแล้วแบบเฮ้ยอะไรเข้าตาขอสักนิดนึงจริงหรือขนาดนี้
แล้วก็วินวินด้วย
เอ้ยนันลีของวินวินแน่นอนโอ๊ย
เมนลูคัสกับน้องเตน
คิดถึงลูคัสเนาะถ้าพูดถึง WayV นี่นึกถึงอะไรกันบ้างคะ
เซ็กซี่
Wow, so sexy.
อุ้ยแน่นอนเขาวง visual เนาะ
ใช่
จริง visual ทุกคน
ตัวแม่ค่ะ
อุ้ยจริงดูเลยนะคะว่าเตนลีโพอะไร
เออความตลกมาค่ะ
อันนี้เขาขายวาไรตี้สุดๆ
พูดถึงความสุขแบบว่าเขาฮีลเราได้อะไร
อ่าใช่อ่ามีอะไรฝากถึง WayV ไหมคุณพี่
รักนะคะ มาบ่อยๆนะคะ รอ WayV ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ
รอไปคอนที่แบบว่าเป็นคอนใหญ่ๆอยู่
อ่าเดี๋ยวหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอกันในคอนนะโอเคขอบคุณมากค่ะน่ารักกันมากเลยขอบคุณนะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเบนค่ะ
โอเคเป็นเมนใครเอ่ย
คุณหยางเต็นค่ะ
อุ้ยคุณหยางเป็นแล้วส่วนอันนี้คือ
ออเต็นค่ะ
อร่อยอย่าบอกนะอ๋อเต้นค่ะ
ตอนตั้งก็คือล้มบ่อยมากเรือ
เอ้ยคุณพี่อย่าอย่าอย่าดูถูกพ่ออย่าดูถูกพ่อพ่อพ่อทำเต็มที่แล้วได้แค่นี้จริงๆบอกเขาเหลือไว้แค่พอหนึ่งสองเจ็ดแต่ถ้าเห็นไปไลฟ์แสดงว่าสองยังมีใจอยู่ยังรักกันอยู่เชื่อหนูยังรักกันอยู่อย่าร้องไห้แมวอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ถ้าพูดถึง
คุณอันฟอไอจีแล้วค่ะ
WayV นี่นึกถึงอะไรก่อนเลยอย่างแรก
อืมถ้านึกถึง WayV นี่คิดว่าเคมีของ member ค่ะ ที่มันแบบว่า
ความวาไรตี้ทำเป็นธรรมชาติตลกแบบธรรมชาติของเขาเนาะ
ความตลกของเขาก็คือเขาก็น่ารักของเขาด้วย
ขายเมนได้นะขายเมนได้
พี่คุณนะคะ คุณเวนเท่านั้นค่ะ แล้วก็น้องเตนเท่านั้นแล้วก็น้องหยางแต่ก็หยางเตนค่ะ
ของอร่อยมาในรูปแบบของอย่างเป็นนะคะทุกคนอยากให้ได้ลองชิมกัน
ของดีค่ะ
มีอะไรฝากฝากถึง WayV ไหม
จริงๆก็ไม่คิดว่าจะมาไทยบ่อยขนาดนี้ แต่ใจนึงก็อยากให้มาหาบ่อยๆเหมือนกันก็คิดถึงแต่มาบ่อยขนาดนี้ก็ดีใจแล้วค่ะวันหลังก็มาอีกนะ
แต่อย่าบ่อยเกินหมุนเงินไม่ทันจริงๆโอเคขอบคุณค่ะขอให้สมหวังในคอนนะคะค่ะ แนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะชื่อเตยค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเจนค่ะ
ชื่ออะไร
ก้อยค่ะ
โอเค วันนี้ได้บัตรกันไหมเอ่ย
ได้บัตรค่ะ
โอ้ยได้บัตรแน่นดีใจด้วยนะคะ แล้วก็เมนใครกันบ้างเอ่ย
เอาเมนลูคัสค่ะ
ยังไม่ปักเมนค่ะกำลังคิด
แนะนำค่ะเมนทุกคนเลย
เมนอย่างอย่างค่ะ
นึกถึง WayV นี่นึกถึงอะไรกันก่อนเลยอย่างแรก
WayV ก็คือนึกถึงความรักค่ะ เพราะว่าแบบว่าแบบว่าเขาแบบว่าเป็นแรงผลักดันหรือเป็นกำลังใจให้เราใช่ค่ะ
เขารัก ใช่อ่ะคุณพี่นึกถึงอะไรเอ่ย
นึกถึงต้นหอมเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าบงเขาเป็นตุ้มต้นหอม
ใช่ค่ะนึกถึงเหมือนครอบครัวใช่เขาอบอุ่นอยู่ด้วยกันพี่น้องครอบครัวใช่
มีอะไรอยากฝากถึง WayV กันไหมเอ่ย
ก็อยากให้แบบว่าดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็แบบว่ากินข้าวเยอะๆ แล้วก็แบบพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็แบบมีความสุขด้วย
ฝากถึงเมนได้นะ
อยากให้ลูกค้ากลับมาเร็วๆค่ะ
ใช่นี่
คิดถึงมากเลย
อยากให้ทุกคนนะคะในวงก็ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็มีความสุขกันมากๆค่ะ เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนกลับมาครบ
WayV มีเจ็ดคนเนาะ
ใช่
อยากให้ดูแลสุขภาพเขาเพราะว่าเหมือนแบบเขาแบบมีมีเยอะมีงานเยอะแล้วก็แบบซ้อมก็เยอะใช่ดูแลตัวเองบ้างเพราะว่าแฟนคลับเราก็แบบเป็นห่วงเขาตลอดใช่
ใช่ใช่ก็ขอบคุณนะคะหวังว่าเราจะเจอกันสักคนหนึ่งเนาะค่ะขอบคุณค่ะ ขอดูความน่าสนุกนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมเอ่ย
อันบอกชื่อ
เออชื่อชื่ออะไรก็ได้คุณพี่ชื่ออะไรก็ได้
ชื่อแฟนเฉียงคุณค่ะ
โอ้ยแฟนเฉียนคุณ
ใช่ค่ะ
เราชื่อเดียวกันนะพี่
ไม่จริงค่ะ มีคนเดียวเฉียงคุณมีเราคนเดียว
โอเคได้งั้นหนูเป็นลูกกระจอกของคุณเฉียนคุณแล้วกันเนาะได้บัตรไหมเอ่ย
ได้ค่ะ เป็นบัตรยืนด้วยค่ะ
อุ้ยแล้วเขาคุณไม่เข้าหลุมเหรอ
เน้นจอยค่ะ
เออใช่เนาะเราปล่อยจอยอุ้ยเราเพชรบนตาเราสองคนอะเบาเนาะ
เฮ้ยอันนี้เบาหลุดไปแล้วจริงมีเยอะกว่านี้อีก
จริงอันเหลือแค่อย่างเดียวก็คือกาวตาช้างนะ
ใช่ อันนี้แปะกาวไปก็ยังหลุดอ่ะ
แดดประเทศไทยวันนี้สามสิบองศาฮอตพอๆกับเฉียนคุณเลย
อุ้ยจริงๆสามเจ็ดค่ะเช็คมาแล้ว
แต่จริงๆเฉียนคุณฮอตเท่าไหร่ห้าสิบองศาค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยค่ะความละลาย
หล่อแล้วจะพูดถึง WayV นึกถึงอะไรบ้างเอ่ย
ถ้าคิดถึงไม่ต้องนึกถึงเฉียงคุณค่ะ เป็น leader ที่สามารถขับเครื่องบินมีใบขับขี่โดรนมีใบขับขี่สองประเทศทั้งประเทศจีนและประเทศเกาหลีใต้ด้วยค่ะ
นั่น
พูดได้สามภาษาแต่งเพลงก็เก่งค่ะร้องเพลงก็เพราะเล่นเปียโนก็ได้
ขายเลยขายเลยเฉียนคุณขายเลย
ขายขายทุก
ขายเลยขายเลย
ค่ะจริงๆมีสาขาของเฉินคุณด้วยค่ะ K U N X D ไปฟังได้ค่ะหรือจะเป็น ไอ จี คุณวันวัน X D ก็ได้ค่ะ
ได้คุณฝากให้หมดฝากให้หมดมีอีกมีอีกไอจีไอจีไอจีเขียนคุณที่ที่ลงรูปถ่ายที่ลงรูปถ่าย
เอ้ย
อะไรสิบเอ็ด เอ็กซ์ ดี นะ
วันวัน เอ็กซ์ ดี ค่ะ
ใช่คนอะไรทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เหลืออย่างเดียวซื้อ เอส เอ็ม
อุ้ยจริงๆอ่านซื้อได้แต่เขาแค่แบบอยากเก็บตังค์ไว้ซื้ออะไรที่มีประโยชน์
ใช่จะได้ประโยชน์แรงมากแล้วนี่พูดมีอะไรจะพูดถึง WayV ไหม
จริงๆอยากให้ WayV ทำงานเยอะกว่านี้มีงานเยอะกว่านี้เพราะอยากจะสนับสนุนเขาให้เต็มที่มากกว่านี้รู้สึกว่าตั้งแต่ที่เขาเดบิวต์มาจนถึงทุกวันเนี้ยยังแบบรู้สึกเหมือนสนับสนุนได้แค่นิดเดียวเองงานเขาค่อนข้างมีน้อยทำให้เราไม่ได้แบบเต็มที่ไม่ได้รู้สึกว่าการติ่งวงวงนึงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนเนี้ยมันรู้สึกยังไง เพราะว่ามันไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นเลยแล้วแบบบางเพลงเฉินคุณเป็นคนเรียบเรียงเปียโนให้ไม่หมดไม่เคยให้เครดิตค่ะ
จริงโกรธนะ
อันนี้โกรธ
หนูสาบไปทวิตทุกวัน
จริงอันนี้สาบทุกวันไอ้ที่มีเครดิตครั้งเดียวก็คือเพลงโต๊ะริมล่าสุดค่ะ
เอส เอ็ม รักเขียนคุณหน่อย
เราก็เป็นแฟนคลับเราก็จะทำเท่าเท่าที่เราทำได้อะ
แล้วคุณพี่วันนี้ทำอะไรมาแจกบ้างเอ่ย
เยอะเยอะมากเลยค่ะ
อุ้ย
นี่ยกตัวอย่างอันนี้ค่ะอันนี้เป็นภาษาจากผู้สูงอายุจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่
โอเค อุ้ยสวยไม่พอมี mindset ที่สวยงามด้วย
มีผ้าขาวม้าด้วยค่ะผ้าขาวม้านี่เป็นของจากกลุ่มแม่บ้านจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แล้วก็มีนี่ด้วยสโลแกนเป็นเฉียนคุณ ใช่นางมาก
พวงกุญแจสติกเกอร์ดำโชคอะไรเต็ม
ได้ ขอให้ enjoy กับคอนครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ได้เจอเฉียนคุณบ่อยๆเลย
อยากเจอทุกวันเลย
ขอบคุณค่ะแล้วเราจะเจอกันในสักคอนหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวของแจกให้ค่ะ
โอเคโอเค
อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ ยี่สิบ ปีนี้ ยี่สิบ ค่ะ
ยังเรียนอยู่ไหมอ่ะ
เรียนอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ มันจะเป็นพวงกุญแจน้ำโชคสำหรับเรียนแล้วก็ถัดไปทำงาน
โอ้ยหนูห้อยเลย หนูเอาห้อยปากกาเลยคุณพี่
มีอะไรบ้าง
นี่นะคะเราไปสัมภาษณ์ fanboy กันบ้างดีกว่า เพราะว่าเราสัมภาษณ์มาแต่ fangirl กันแล้ว เราไปชูดหากันเลยอ่ะสามคนตรงนี้ พอดีเลยแต่เราชูดฉันหน่อยเอาค่ะใส่เสื้อฮาวายกันด้วยสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมดีเจชาไทยครับ
ชื่อวิวครับ
โอเคชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อเป้ครับ ชื่อเป้ครับ
มีเพชรติดด้วยแสดงว่าที่มาดูคอนเสิร์ตเลยใช่ไหม
โอ้มาดูคอนเสิร์ตครับ
โอเคจิเมนใครคะชอบใคร
ชื่อชื่อเต็นเต็น
ชอบชื่อเต็นพี่
เอาชื่อเต็น
เอาเอา
อ๋อเอาชื่อเต็นฮะเป็นครับผมผมเป็นแฟนคลับเต็นครับ
โอเคเดี๋ยวชอบใครบ้างคะ
ก็เป็นเต็นเหมือนกันครับ
เอาเป็นชอบใครคะ
ชอบฮอนด้าครับผมไทยอาขาวโอ้ยดีเลย
พลังงานดีตอนนี้เววี่
มีใครบ้างครับผม
อ่าเดี๋ยวจะมีพี่เต๋อนะเต็นนะเอนเดอรี่นะคุยคุณนะอย่างๆนะ ตรงนี้แปะปุ๊ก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 เลย
ผมดูจากกรอบตรงกลางผมชอบกรอบอันล่างที่รวมกันห้าคนมากแบบดูดูขลัง
ดูขลัง
ใช่
ใช่
น่าจะห้อยคอได้
นึกถึงเววี่นี่นึกถึงอะไรกันบ้าง
หนึ่งเววี่นึกถึงทันเดอร์โดมครับผมเพราะตอนนี้ผมอยู่ทันเดอร์โดม
นึกถึงเววี่นึกถึงอะไรคะ
ถึงว่ามาทำไมตอนนี้
นึกถึงเววี่นึกถึงอะไรกันคะ
แฟนคลับครับ
หมายถึงแบบก็เห็นเขาแต่งตัวกันสวยงามแล้วชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ดูสิเสื้อนี่ขนาดนี้โธ่นี่ฮาวายขนาดนี้
ใช่เพราะว่าวันนี้เขามาเป็นธีมฮาวายเพราะว่าเรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์จากเววี่คือการใส่เสื้อฮาวายใช่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะฝากถึงเววี่กันไปเรียบร้อยแล้วอ่ะฝากอะไรถึงโปรดิวเซอร์เราบ้างเนาะ
ก็ก็ขอให้สนุกกับการตัดคลิปนะครับ ครับผม
ครับก็สงสารคนตัดต่อตอนนี้ ขอให้สนุกสนานในการดูฟุตสู้
long take ล้วนๆสู้ๆฮะคุณเด้ออันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งกันนะคะ ชื่ออะไรคะ น้องไม่ตอบค่ะเอาพูดถึงเววี่นึกถึงใครคะ น้องไม่ตอบสงสัยยังพูดไม่ได้ยังออแออแออยู่ วันนี้นี่ได้บัตรหรือเปล่า ได้บัตรครับเพราะเป็นคนแสดงเองโอ้ยเก่งมากเลยเบบีตรงนี้เก่งมากถ้าพูดถึงเววี่นี่มีอะไรฝากถึงเววี่ไหมโอเคไม่ตอบสงสัยน่าจะ ยังไม่โต อันนี้ใครทำลูกหล่นหายก็มาเก็บไปด้วยนะคะ
คุยได้ไหมฮะ นี่คนนี้ชื่ออะไรฮะ น้องยังหยาง ไหนคนไหนขับคอปเตอร์ไป
เขาตั้งไปชื่อคุณ
เฮ้ยน้องล้มน้องล้มน้องล้มเป็นลมแล้วนะเออดูแลน้องหน่อย
สัมภาษณ์น้องหยางหยางหน่อยพี่
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วลูก สิบห้าขวบครับไม่จริงเป็นไปไม่ได้พี่ไม่เชื่อหรอก น้องชื่ออะไรนะ
หยางหยาง
หยางหยางโอเค
ใช่
อย่างดีนะ
อ่า
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเต้นครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
สองขวบครับ
เด็กเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นป๊าป๊าน้องเต้นเหรอหรือไง
คนแปลกหน้า
เดี๋ยวไปคุยกับพี่เป้
เอ้ามึงคุยไม่ได้แล้วทำไมเราอยากคุยด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ
เฮ้ยเห็นไหมเราก็บอกคุยได้อยู่
ลองชวนคุยดู
เอออันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อเต้นเออถามแล้วนะ
กี่ขวบพี่ก็ถามแล้วนะ
กี่ขวบกี่ขวบนะ
สองขวบอะ
สองขวบโอเคทำไมวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ล่ะครับ ไม่ตอบ
แม่มามา
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะลูก
อยู่ที่ซันเดอร์โดมครับ
โอ้เลยเล็กเรามาทำอะไรเนี่ย
มาร้องเพลงให้พวกพี่ๆฟังไง
รู้เปล่าพี่ๆเขาเสียตังค์มาเยอะขนาดไหนเนี่ย
รู้ครับ
วะโอ้ยไป
โตไวๆนะลูกโตมาเป็นพี่ชิดป่ะเนี่ยไม่เอานะ
Three two one time
เป็นน้องเต้นดีแล้วบ๊ายบายนะลูกนะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปได้ไหม
ผมฝั่ง WayV ครับ
ผมฟัง WayV
ครับ
อะไรอ่ะคุมธีมเหรอ
ใช่ครับ
นี่ดู
นี่
นี่
ใส่ไว้ก่อนนี่
โดนอยู่คนเดียว
เทเชอร์
เทเชอร์อยู่คนเดียวค่ะ
โอ้โห
เทเชอร์เป็น introvert จริง
เป็นไงคะเทเชอร์
ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึง
บรรยากาศ
ใช่บรรยากาศอะไรอย่างนี้ด้วย
ให้มีพื้นที่สำหรับ present เหมือนกับการ present แบบศิลปินใช่ อยากให้แบบว่าเป็น standee ตั้งเยอะๆ หรือว่าเป็นแบบว่าเออให้รู้อะว่ามี
คอน TREASURE อยู่ตรงนี้นะ
แล้วฝั่ง WayV เป็นไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยว่าตั้งแต่เข้าไปชาร์จไม่หยุดเลย เพราะว่าชาว WayV นี่อยู่แล้วด้วยความชาวเขียวนีออนอะเนาะครื้นเครงแต่งตัวกันเว่อร์ๆจัดเต็มอยู่แล้ว standee คับคั่ง แล้วผู้จัดคือนี่เอาพ็อปมาเป็นโซฟาแดงทั้งแผ่นดิน ฝั่ง WayV คือครื้นเครงมากแบบว่าถ่าย เดินจนเหนื่อยอะแล้ว
ของฉันนั่งจนเหนื่อย
สุดยอด
เพราะฉันมี standee เหมียวเหมียวเป็นอันบุ้งอย่างนี้เลย
ของฉันมี สิบสองคน สิบสอง standee
สไปเดอร์ซ็อกน่ารัก
ใช่มีมีอยู่แค่นั้น
เรามา Q and A สองคนไหม
จริงจัง
จริงจัง จริงใจ
จริงจังจอมแก่น
นั่นชินจัง เนี่ยเราจะดำเนินรายการกันยังไงนะว่าพิธีกรติดเล่นกันขนาดนี้
โอเค วันนี้เราไปกันเถอะทุกคน
บ๊ายบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ห้ามกด report
no no no
ห้ามกด dislike ด้วยต้องกดไลค์เท่านั้น เดี๋ยวเจอกับ special ตรงนี้
มีเหรอ ไม่มีแล้ววันนี้หมดแล้ว
บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะว่าจะไปคอนไหนอีกเพราะคอนเสิร์ตเยอะมาก K-pop Area เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย คือเหมียวเต็นเป็นเต็นลี
เต็นลี
ใช่เต็นลีที่ตอนคนใช่พอคุณเลยเรียกกันเต็นลี
เต็นลี
ใช่เต็นลี
มีคนไทยด้วยเหรอ
มีคนไทย
เฮ้ยคนไหนครับใครคนไหนชี้ให้หน่อย
นี่คนตรงกลางข้างข้างบนเลยคนไทย
นี่อย่างนี้เหรอ
คนขวานี่มาเก๊าซ้ายนี่อ่าเสี่ยวจินซ้ายล่างชื่อพี่คุณคนนี้ขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้
เขาไปเรียนมาที่ไหนอะ
นะ
เขาเรียนจากไหนอะ
ผมไม่รู้ คนขวานี่หยางหยางมาจากเยอรมัน
มาอยู่เยอรมันอย่างชื่อชื่อนี่
ชื่อจีนใช่แต่ว่าคือเขาไปเติบโตที่เยอรมัน
อ๋อโตเยอรมัน
ใช่ใครพาหนูมาอยู่ตรงนี้